ที่ 5 เจ้าหญิงชาร์ลอตแห่งเวลส์ ไอคอนความน่ารักวัย7ชันษา ขึ้นแท่นกลายเป็นเจ้าหญิงขวัญใจมหาชนไปแบบไม่ผิดคาดครับสำหรับเจ้าหญิงชาร์ลอตองค์รัชทายาทตัวจิ๋วจากราชวงศ์อังกฤษ ที่มีมุมคล้ายกับเจ้าหญิงไดอาน่าเอามากๆ มีรอยยิ้มอันละมุนละไมเป็นมิตรและมีเสน่ห์แถมเจ้าหญิงชาร์ลอตนั้นยังรักในเสียงดนตรี การเต้นรำและทรงโปรดปรานสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กอย่างหนูแฮมสเตอร์ครับ คนที่ 4 เจ้าหญิงเลโอนอร์แห่งอัสตูเรียส ว่าที่กษัตริย์แห่งสเปนในอนาคต ทรงเป็นพระธิดาองค์โตในสมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเป้ที่ 6 และสมเด็จพระราชินีเลติเซียแห่งสเปน และมีพระขนิษฐาที่มีใบหน้าเหมือนกันมากครับ อย่างอันฟันตาโซเฟีย ที่หลายๆ คนมักจะเข้าใจผิดคิดว่าสองพระองค์เป็นฝาแฝดเพราะว่าอายุห่างกันแค่1 ปี มีพระสิริโฉมงดงาม สวยดูดี แบบรักพี่เสียดายน้องกันเลยทีเดียว คนที่ 3 เจ้าหญิงกาเบราเคาเตสแห่งการาเดส พระธิดาในเจ้าชายอาแบร์ที่ 2 กับเจ้าหญิงชาลีน มีพระอนุชาฝาแฝดก็คือ